กระทรวงศึกษาธิการขานรับนโยบายคสช.เปลี่ยนโครงการแท็บเล็ตเป็นสมาร์ทคลาสรูมหรือห้องเรียนอัจฉริยะแทน นางสุทธศรี วงษ์สมาน ปลัดกระทรวงศึกษาธิการเปิดเผยว่าขณะนี้ได้สั่งระงับโครงการแท็บเล็ตในส่วนที่ยังไม่ได้แจกให้กับนักเรียนและที่กำลังรอจัดซื้อในปีงบประมาณ 2557 แล้วหลังคสช.ให้ยุติโครงการโดยจะเสนอเปลี่ยนโครงการจากแท็บเล็ตเป็นโครงการสมาร์ทคลาสรูมหรือห้องเรียนอัจฉริยะแทนขณะนี้กำลังเร่งจัดทำรายละเอียดเสนอให้คสช.พิจารณาอีกครั้ง นายกมลรอดคล้ายรองเลขาธิการคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐานเปิดเผยว่าโครงการ Smart Classroom ที่เตรียมเสนอจะจัดทำเป็นห้องเรียนที่เชื่อมต่อเทคโนโลยีที่ใช้ในการเรียนการสอนคาดว่าต้องใช้งบประมาณจัดทำห้องละ 250,000 ถึง 540,000 บาทโดย 1 โรงเรียนจะมี 1 ห้องเรียนและภายใน 2 ปีจะจัดทำได้ 30,000 แห่งครอบคลุมนักเรียนทั่วประเทศ 10 ล้านคน